สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูความแตกต่างระหว่างจานไฟ DAT กับ LS นะครับ ดูจากด้านหน้าก็เหมือนกันครับ ไม่น่ามีอะไรแตกต่างกันครับ ดูก็แถบแม่เหล็กของ LS จะยาวอยู่ที่ 60 นะครับ ส่วนของ DAT ก็ยาวอยู่ที่ 60 นะครับ ครับ ก็ด้านในก็ไม่มีอะไรแตกต่างนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันด้านใน ดูด้วยตาเปล่าไม่มีอะไรแตกต่าง ส่วนตรงนี้ที่แตกต่างกันก็จะรหัสตรงนี้ครับ DAT ก็จะเป็น 3110 นะครับ ส่วน LS ก็จะเป็น 3410 นะครับ แล้วส่วนเรื่องน้ำหนักนะครับเดี๋ยวลองชั่งให้ดูครับ นี่หน่วยเป็นกรัมนะครับ ของ DAT 1,234 กรัมนะครับ ส่วนของ LS นะครับ 1,231 นะครับ ก็ลองเลือกใช้กันดูนะครับ ส่วนตัวแล้วมันใส่กันได้ครับ แต่มันต่างกันที่รหัส แต่ไม่รู้ว่าด้านในพวกแม่เหล็กตรงนี้จะมีอะไรต่างกันหรือเปล่า ขอบคุณครับ